บัดนี้ นา ในตอนนี้ บ่รับบวชแล้วแนวใดๆ ก็ได้ว่า ละเทศน์ฉลองศรัทธา คณะญาติพี่น้อง ผู้มาล้อมว่ารับฟัง อิ่มนา ละยังแต่ตอนท้ายท้าย วิญญาณสั่งอำนวยพรนะ ละเอิ้นเอาขวัญน้อลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้ มีศรัทธาหนักแน่นบ่คลอนแคลนไหวหวั่นเป็นน่าอัศจรรย์ จังว่าพี่น้องและน้องได้มาพร้อม ว่าพร่ำมวลอิ่มนะ จังแม่นดีโนเลิศล้วนในส่วนทั้งกุศล เกิดเป็นผลมหาศาลพอกพูนคุณคำ นำเอาดวงวิญญาณเจ้า คุณพ่อเที่ยงศรีสุรักษ์ผู้ตายไป ขึ้นสวรรค์ดอกสันสี พ่อเที่ยงเอ๋ย อยู่สุขาวดีมีแต่ของทิพย์ล้วน เป็นมวลข้าวเครื่องกิน รักษาศีลกินทาน เพื่อส่งบุญหนุนค้ำ ให้ส่งน้ำวิญญาณเจ้า คุณพ่อเที่ยงศรีสุรักษ์ผู้ตายไป อย่าได้มาโนเป็นห่วง โนเป็นห่วง ปัญหาหยังทั้งปวง ลูกหลานโนสิคอยแก่ พอตายแล้วอย่าห่วงใย พ่อเที่ยงศรีสุรักษ์คอยนี่แล้ว ไปสาเด้อ พ่อเที่ยงศรีสุรักษ์เอ๋ย ไปสาเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังโนพ่อโน ความดียังอยู่ในใจ สิบ่ลืม พ่อเอ๋ย ลูกบ่ลืมลงได้ พ่อตายไป กะคงไกล แต่เพียงลางคำสั่งสอนลูกจำจื่อ ถือว่าเทียนนอเตียฟ้ามาเอาเจ้าต้าวคืน บ่อนเคยยืน คำสั่งสอนพ่อเคยเว้า หม่องพ่อเจ้าเคยนอน หม่องพ่อเที่ยงเจ้าเคยนอน ลูกสาวลูกชายเจ้าสิจำไว้ในใจ เปรียบไว้คือฮูปถ่าย สาธุเด้อ ให้วิญญาณพ่อสบายเถิงสวรรค์ชั้นฟ้า วิมานกว้าง อย่าห่วงใย โอ้ ว่าแสนเสียดาย พ่อเที่ยงตายเศร้าสลด โอ้ ว่าแสนรันทด อยากเห็นพ่อก็ไม่เห็น ในชาตินี้ ชีวิตแสนรำเค็ญ กรรมหรือเวรก่อสร้างแต่ปางใด โอ้ย พ่อเที่ยงศรีสุรา ไปละเด้อ เด้อลูกหลาน ให้เจ้าฮักแพงกันคำเอ๋ย มีแนวใด ให้ไขจาอย่าสุภาโลเว้า พ่อเจ้าตายโลไปแล้ว พี่ฮักน้อง นอ งฮักพี่ สร้างคุณงามความดี ให้ทำบุญหยาดน้ำ อุทิศให้พ่อผู้ตาย ว่าสาธุ สาธุเด้อ โอ้ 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 โอ้ย สาธุเด้อ บุญพลาคันสร้าง ส่งให้ดวงวิญญาณพ่อเที่ยงเจ้าให้สุขยิ่ง สวรรค์โลกน้อมีจริง พ่อเที่ยงศรีสุรักษ์เอ๋ย ขอให้หนาวน้ออยู่พุ้น สวรรค์ฟ้าซื่นอุรา เสื่อนมโน โอ้ย โอ้ย เอ็มนอ สาธุ บัดนี้ฝ้ายผูกแขนอยู่จาน เอาไปแจกกันเด้อ ผู้ละ 3 เส้น บัดฮอดหม่องผูก เดี๋ยวสิบอก ลุกมาผูกธรรมาสน์ละเส้นเด้อ คันผู้เพิ่นเอิ้นขวัญผูกบ่ได้ก็พาดเอาเด้อ เพิ่นถือไม้ไฟสิดูด เพราะว่าบ่ได้ลงสายดิน แจกกันผู้ละ 3 เส้น ฮอดหม่องผูกเดี๋ยวสิบอก มาผูกธรรมาสน์ละเส้น บัดมันเหลือสุดท้าย ก็จั่งผูกกันลูกหลานพี่น้องเฮาให้อยู่ดีมีแฮง
บัดนี้ เอาละในตอนนี้ พอแต่จบครบถ้วนประมวลก่อนชีอ่าน ส่งเอาดวงวิญญาณ พ่อเฮาเสร็จเรียบร้อย ตัวข่อยสิเอิ้นขวัญเด้อ รถหยังน้อแล่นผ่านมาหอมแท้น้อบัดนี้น้อ
รถไม้ยูคา
ติ ขวัญมันสิ ขวัญสิมาบ่
พระองค์นี่หอมไม้ยูคา บ้านเมืองเขาสิแต่ใบมันเขาก็ขิวบ่แห้งอยู่
เหม็นนั่นล่ะเว้าประชด
โอ้ ประชด
โอ้
ประชดคือกันกับประหลาดบ่
บ่ บ่
คือประหลดบ่
บ่คือดอก
ติ
เอิ้นเอาขวัญแม่สำเนียง พ่อสมคิด พ่อจันเพ็ญ แม่แสงเทียน แม่บานเย็น พ่อสมศักดิ์ นางเบญจมาศ นายนิกรข่อยนี้แล้ว ว่ามายื โอ้ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำไก่พากันออก ขวัญเจ้าไปตกหม้อไก่พากันลวก ขวัญเจ้าไปตกฮูไก่พากันพ้น ขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปู ขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียด ขวัญเจ้าจะได้ไปเขียดให้แก่พี่พามพาได้งามให้ท่านแก่พามเฒ่า เข้าดงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พามข้าน้ำหักเต็งบาลุ่มขุบขัวกังไพคอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พามกลางไพหิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนลับหลังทำฝั่งนำเพียงคอกะหยอลุงพามไปหอดฟังก้นขี้ทางเสสวนไก่พา กันว่ามา เยือ ขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญคณะท่านเจ้าภาพผู้มาฟังเทศน์ไปอยู่ทางใดไกลมาสามมื้อนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เด้อ
ว่ามาสาเยอขันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วขันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนหามันสิขาเจ้าแล้วขันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนหาเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห้งไหมแมงไหมแห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสังกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมอุละอุกอุตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงกองว่าตัวเว ตัวเว ว่ามาเยือ โอ้ยขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญลูกหลานพ่อเตียงศรีสุรักษ์ขวัญให้ให้หนีขวัญดีให้มาเด้อมาอยู่ในเนื้อในคิงความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีขวัญลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้มาบันหวยไล่นี่
สาธุ ขวัญลอตเตอรี่สิมาอยู่พอตื่นรถอ้อยบ่จักดอก
โอ้ยแต่ละรถอ้อยมันจีขนมา
แต่นี่กะกี่ไงเขือบข้อไปแล้ว
สู้สู้สู้
บัดนี้ลุกมาผูกแขนเด้อแม่เด้อธรรมะละเส้นธรรมะละเส้น เหลือเส้นสุดท้ายก็เอาไว้ผูกเจ้าของให้อายุมั่นขวัญยืน มาหอดอาตมาพาดเอากระไดเด้อไฟมันสิดูดเด้ พาดเอากระได
ไฟแรงเนาะ
แม่ ว่ามาสาเด้อให้เจ้ามากินปิ้งปลาบึกตัวทอข้อมาให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าคันขวัญเจ้าบ่มาบาดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจนขวัญเจ้าภาพเจ้าสิไปอยู่สนสาระเฮือนไต่ปองลอไผเดนอสิมาปอนเข้าป่าปิงปอนใส่มือว่ามา เยือ โอ้ยขวัญเอ๋ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
ว่ามาสาเด้อหอดกลางให้อย่าได้สนปลาค่าหอดกลางนาอย่าได้สนปลาเขาหอดเงาไม่อย่าได้ทอดหลังนอนมาทอนเจ้าอย่าได้สนทานเจ้าอย่าได้ย่านเพศเพภาพว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งก็ให้มาโยแข้งนาลีลุดลีลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาโยขาในลีลายให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางขึ้นนำนำให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคำเนี่ยเนี่ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพ่งให้เจ้ามาอยู่เตียงโอแก้วมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูนอนม่อนมุนหัวไหลซ่อนเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแปงปักเลี้ยวประดับแก้วอยู่ดีมีเสใสบ่เศร้าอยู่ทางเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดงไปหน้าฟ้าสิห้องเจ้าก็จะได้ดงไปไกลขวัญก่อนเศร้าจะต้องไปขี้ไฟลุกแต่ป่ามาลุกแต่สวนมาบ้านขวัญเจ้าขี้ข้านให้นอนอยู่มีแห้งเขียงแข้งปงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีกะหอกปงเป็นเขาขวัญเจ้าจะได้หนีหมากเน่าหวานดังน้ำตาหน่อยขวัญเจ้าจะได้หนี บาดว่าขวัญเกตเก่าให้เจ้าใส่กระจมคำกระจมคำงามกะลงมาแล้วลาง บาดว่าขวัญคิ้วขวัญปากให้เจ้าเสียบของเป้าคุย ว่า มา เยอะ ย ขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบาย เอาฝ้ายแก้วมงคล ปุนความดีดูอาจ ผูกแขนลาดแขนหลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ ตั้งแต่นี้เมื่อหน้า ให้เจ้ามีอายุยืนยาว อย่าได้สั้นเด้อ มั่นให้เจ้ามั่นปานงำเขากวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานคางหมูเถื่อน มั่นให้เจ้ามั่นปานเครื่องสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานผงสร้างหล่อ มั่นให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินด้าน ใหญ่เพียงคออย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักอย่าได้โค่น อย่าได้หม่นเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเถ้า อย่าได้เฒ่าเสียสี ให้ญาติโยมผู้มาฟังเทศน์ในมื้อนี้ พร้อมด้วยเจ้าภาพ ให้เจ้ามีอายุยืนยาวฮอดฮอย แก่หลานน้อยทุกตนทุกคนทวันเทิน ว่าโยมเอ้ย โอ้ย เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้ พอดีขี้คร้านว่า อุ้ย งานแล้วก็หลง งานนี้ก็หลงอีกติบัดนี้ โอ้ย มันหลงนำรถอ้อยนี่ล่ะบัดนี้ <laughs> มาแต่ไสน้อ ขี้คร้านว่าเนาะบัดนี้เนาะ มันไปนำรถอ้อยเบิดแล้วล่ะยาย <laughs> ว่าใหม่ก็ได้ดอกบัดนี้ โอ้ย คือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้เนาะในคอข้อยเนาะบัดนี้เนาะ ว่าโยมเอ๋ย เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดดี พอดีสิจอดท่า เจ้าหัวล้านทั้งสามองค์พระครูสังฆรักษ์สุริยาพระอาจารย์อธิพัฒน์เจ้าหัวล้านทินกรเอวังลงเบิ่งก่อนหน้า โอ้ยตีโยมไม่แน่ของ โอ้ยตีของ ตีซอยรถอ้อยแน่เด้อแม่เด้อ ให้แน่โย โอ้โอ้โอ้